สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BB and friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอร โมกศรีและผองเพื่อนค่ะ คลิปนี้นะคะแอดมินมาอัปเดตข่าวสารลีกทูเคียนะคะของทีม Sariyer สั้นๆค่ะ โดย Sariyer นะคะได้อุ่นเครื่องกับเติร์กฮาวายอรี่นะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเลกสอง ผลการอุ่นเครื่องคือเติร์กฮาวายอรี่นะคะ เอาชนะ Sariyer ไป สี่ต่อศูนย์ ค่ะ โดยแอดมินนะคะมีคลิปสั้นๆการอุ่นเครื่องครั้งนี้มาฝากด้วยค่ะ ไปชมกันดีกว่าค่ะ เป็นไงบ้างคะการอุ่นเครื่อง คลิปนี้แอดมินก็มาสั้นๆนะคะ ยังไงก็ขอให้ทีม Sariyer นะคะ ของเพียวและบุ๋มบิ๋มกลับไปเตรียมทีมให้พร้อมนะคะ แล้วพบกันจริงจังเลกสองค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ